พี่เจน
ครับ
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แต่ว่าอยากจะให้พี่เจนทบทวนให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า OECD คืออะไร แล้วก็ PGC ภายใต้ OECD เนี่ยมีบทบาทอะไรในการอยู่ในกระบวนการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของประเทศไทยค่ะ
ครับ OECD นะครับเป็นองค์การระหว่างประเทศครับมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงปารีส
อืม
ฝรั่งเศสครับก็บทบาทหลักๆของ OECD คือเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนแนวนโยบายหรือว่าแนวปฏิบัติที่ดีในเรื่องต่างๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจครับมีเรื่องสังคมรวมถึงมิติอื่นๆด้วย
อืม
ให้กับประเทศสมาชิกของ OECD ครับ
ค่ะ แล้ว PGC อะค่ะมีบทบาทอะไรภายใต้ OECD ค่ะ
ครับภายใต้ OECD อะครับมีกลไกการขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการต่างๆครับ
ค่ะ
PGC หรือ Public Governance Committee ภาษาไทยคือคณะกรรมการธรรมาภิบาลภาครัฐเป็นหนึ่งในคณะกรรมการภายใต้OECD ครับที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปภาครัฐการส่งเสริมด้านต่างๆให้ภาครัฐมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ
อืม แล้ว PGC มี กระบวนการหรือว่ามีการทำงาน ยังไงอะคะเพื่อที่จะทำให้การเข้าเป็นสมาชิก OECD เนี่ย มีบทบาทอะไรบ้าง
ครับภายใต้ PGC อะครับก็จะมีตราสารหลายๆฉบับเป็นตราสารทางกฎหมายที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นข้อแนะนำในเรื่องต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประเด็นสำคัญก็จะแบ่งออกได้3แบบ3เรื่อง
เป็นสามกลุ่ม
3 กลุ่มครับด้านแรกเป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มเทคโนโลยีและดิจิทัลครับ
ค่ะ
ก็กลุ่มที่2เป็นเรื่องของนวัตกรรมและบริการภาครัฐกลุ่มที่3เป็นด้านภาครัฐที่เปิดกว้าง
อืม ค่ะ
ครับ
งั้นเราลองมาดูในกลุ่มแรกก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีและ
รัฐบาลดิจิ
ข้อมูลภาครัฐ
ใช่ครับ
เนาะที่พี่เจนบอกว่ามีตราสารอะไรบ้างที่อยู่ภายใต้นั้นโดยภาพรวม
ใช่ ครับโดยภาพรวมหลักๆตราสารที่สำคัญนะครับก็จะเป็นตราสารทางด้านรัฐบาลดิจิทัลครับหรือ Digital Government ครับซึ่งทิศทางของตราสารเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการของไทยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมยุทธศาสตร์ที่สำนักงานกพรเรารับผิดชอบเลย
ใช่ ใช่ครับหลักๆที่เขาจะพูดถึงในกลุ่มเนี้ยครับก็คือจะทำยังไงให้ภาครัฐทำงานได้ไวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้ดิจิทัลเข้ามาบนพื้นฐานของความปลอดภัยครับ
อืม อืม
ก็คือ
ก็คือเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาเพื่อทำให้การทำงานของภาครัฐเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นเนาะ
ใช่สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
แล้วในกลุ่มที่สองล่ะคะเกี่ยวกับนวัตกรรมการให้บริการภาครัฐ
ครับอันนี้ก็
มีตราสารอะไรบ้าง
ในกลุ่มเนี้ยครับหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของบริการภาครัฐรวมถึงนวัตกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างบริการภาครัฐเนี่ยครับ OECD เขามีข้อแนะนำหนึ่งข้อเป็นตราสารหนึ่งฉบับ
ค่ะ
เรื่องการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการครับ
อืม
ก็ เป็น Human Center Public Service ครับหลักๆที่เขาแนะนำมาครับก็จะเป็นในเรื่องคอนเซปต์ของ
อืม ค่ะ
Life Event
Life Event
การให้บริการตามช่วงชีวิต
เหมือนกับว่าเราให้แพ็กเกจกับประชาชนในการ
ใช่ก็จะเป็นกลุ่ม
ที่จะเลือกรับบริการ
ใช่เป็นกลุ่มบริการในช่วงต่างๆของชีวิตอย่างเช่นตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงเราเสียชีวิตเนี่ยในช่วงแรกของชีวิตตั้งแต่เราเกิดมาเราต้องรับบริการอะไรบ้างก็จะเป็นแพ็คมา
อืม ค่ะ อืม อืม ถือว่าเป็นการลดภาระของประชาชน
ใช่ก็เหมือน
อำนวยความสะดวกให้การให้บริการดีขึ้น
อำนวยความสะดวก ใช่ครับให้อยู่ที่เดียวหรือว่ายื่นเอกสารเพียงครั้งเดียวแล้วก็
อืม
ภาครัฐไปจัดการหลังบ้านเอาครับ
แล้วในกลุ่มสุดท้ายล่ะคะกลุ่มที่3เกี่ยวกับภาครัฐเปิดกว้างและเป็นธรรม
ครับ
มีตราสารอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ภาครัฐเปิดกว้างอันเนี้ยครับค่อนข้างกว้างเลยก็คือมีในเรื่องของการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศครับการส่งเสริมโอกาสให้กับเยาวชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงมีตราสารโดยเฉพาะเลยพูดถึงรัฐบาลเปิด
อื
Open Government ครับ
ม แสดงว่าฟังดูแล้วจะเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานร่วมกับภาครัฐรวมไปถึงการสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนในหลากหลายกลุ่มที่มีค่อนข้างมีความหลากหลายเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็คือทำยังไงให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดในกระบวนการต่างๆของงานของรัฐ
อืม
ครับ
ถือว่าทั้ง3กลุ่มของตราสารภายใต้ PGC เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในการสร้าง การเป็นธรรมาภิบาลภาครัฐนะคะก็วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับตราสารภายใต้
ใช่ ครับ
PGC นี้นะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะเพราะว่า EP ต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของประเทศไทยนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ